ดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่เกมที่มีชื่อว่า Minecraft นะฮะ โอ้โหก็กลับมาเล่นอีกแล้วเหมือนเดิมนะ โอ้แหลก พออัดปุ๊บแหลกเลย แล้วก็ ติดเกาะได้ยังไงเนี่ย กูสร้างโลกอะไรขึ้นมาเนี่ย โอ้ยแหลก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  โอ้ยแหลกแหลกแหลกเถอะวะ ไม่รู้ซะแล้ว ว่ายน้ำไปเลยนี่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 เก็บสลายเก็บมาทำไมเนี่ยไม่เอาไม่เอา <coughs> ไหนดูสิเกาะตรงนั้นมันสามารถอยู่ได้ไหมมีต้นไม้สักต้นไหมขอต้นไม้สักต้นหน่อยเถอะนะ จะคิดไม่คิดจะมีให้สักต้นหน่อย ว่าคราฟเรืออะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นมีเกาะ เก็บ sugar cane ไปด้วยนะ นะ มีต้นไม้ว่ะ ชึบชึบชึบตัดต้นไม้ก่อนนะ เริ่มแรกมาก็ต้องตัดต้นไม้เหมือนกันหมด ไม่ต้องสร้างบ้านแล้ว กูวิ่งแล้ว กูวิ่งหาของเลยดิ กูจะไม่สร้างบ้านกูจะหาหมู่บ้านอยู่เลยขี้เกียจสร้างโว้ย ชืบ เอ้ยไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะ ก็ตัดต้นไม้เนี่ย ตัด เอาเป็นอะไรเนี่ยโอ้ มันน่าจะเป็นโรคชักกระตุกนะชักกระตุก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 เลยทีเดียวนะ โอเคขุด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  ได้ละ <coughs> ชุบชุบ ชุบชุบ ชุบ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  ชุบชุบชุบ โอเคโอเคงั้นก็เท่านี้ก่อนเลยนะ pickaxe นะ เพื่อเอาไปขุดหิน <coughs> นี่แหละขุดลงไปตรงนี้เลย โอเคไม่รู้จะพูดอะไรก็ คิดอะไรออกก็จะพูดนะ เป็นมึนๆหน่อยนะ เป็นมึนๆเมาๆเมาๆมึนๆกูเริ่มมึนกับคำพูดตัวเองแล้วแหละ เนี่ย ขุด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  ชึบชึบชึบไอ้เปิดมาก็เจอเหล็กเลยดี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  ดี ขุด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  เป่าประโยชน์เป่าประโยชน์เลยทีเดียวนะ เดี๋ยวนะไม่ใช่ดีโอปะโท ชึบ <coughs> เฮ้ย เจ็บคอนิดหน่อย ชึบชึบ โอเคทำครบละ ขุดเหล็กเลย <coughs> โอ้เจอวัวแล้วเจอวัวฆ่าวัวเลยฆ่าวัวเลยนะ เนื้อสำรองเนื้อเพราะว่าตอนกลางคืน monster เยอะมากนะ ขนาดปรับเป็นโหมด normal นะเนี่ยมึงก็เยอะขนาดนี้ ถ้ากูปรับเป็นโหมด hard มึงจะเยอะขนาดไหนวะ เอาเนื้อไว้หิวเลือดนะ <coughs> ชุบๆเราจะรีบตามหาหมู่บ้านเลยนะแล้วก็ตั้งหลักที่หมู่บ้านเลย แล้วก็จบคลิปที่หมู่บ้านด้วยนะ ชิบ หรือว่าจะหาซากเรือวะ ซากเรือ ซอมบี้น้ำ โอ้ มีกองด้วย เอื้อ เอาใหม่นะเอาใหม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้นะ เอาใหม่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  ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นแหละนะ บ้าหรือเปล่า ไอ้เมื่อกี้กูตายตรงไหนวะ ตรงนู้นหรือเปล่า ตรงนู้นตรงนู้นวะ <coughs> ว่ายกลับไปนะ ไม่นานนะโอ้ ไม่น่า เลยนะ น่ากูจะเคลียร์ให้หมดก่อน ตอนนี้ไม่เคลียร์ กูดันลงไปนะ เจอแมวน้ำด้วย ไม่ใช่แมวน้ำสิ แมวน้ำว่าอะไรเป็นอย่างนี้ dolphin เว้ย เออ dolphin ปลาโลมานั่นเองนะ กูงงอะไรเนี่ย โอ้ยจะมืดแล้วจะมืดแล้ว โอ้โหเต็มเลยเต็มเลย ซอมบี้เต็มเลยว่ะ ชืบ <coughs> ไหนวะไหนวะ ไหนวะ อยู่ไหนวะ เขาลงจากตรงไหนวะตอนน่ะ โอ้ยเนาะ มันลงจากตรงไหนวะ จึบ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  ตรงนี้ ว่าตรงนั้น ตรงไหนวะ กูบินรอบเกาะแม่งเอ้ย เออ โอ้ย เฮ้ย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 ของไหม นั่นของหรือปลา ไอ้ของเออ ไอ้ของเว้ยของตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ โอ้ยจะมืดแล้ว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  เฮ้ยไปอยู่ใต้ดินดีกว่านะ อันตรายอันตราย เร็วเร็วเร็วขุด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  <coughs> ทำฐานนะ รอ หรือว่าทำประตู ทำประตูดีกว่านะ <coughs> ทำประตูดีกว่า ทำประตูแล้วก็เอาไปวางไว้ใต้น้ำไง เบื่อจะหายใจ เอาไว้หายใจใต้น้ำ จุบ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  เอื้อ ทำไมมันโหลดออกไม่ได้วะ โอ้ยเนาะ ที่เอาใหม่เอาใหม่นะ เดี๋ยวไปลงเก็บของแป๊บนึง ที่ไหนวะของ เราโดดไปตอนไหนวะโดดไปตรงไหนวะ ตรงนี้นะมั่งในที่สุดก็เช้าจะทีนะ ตรงไหนตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ ก็ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ซอมบี้น้ำเต็มเลย ไอ้ของหายหมดเลย หายใจออกหายใจออกโอ้โหมึงตีอะไรเนี่ย ไปขึ้นน้ำเร็วขึ้นน้ำเร็ว ขึ้นน้ำเร็ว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 เอื้อ โอ้ยไม่เอาละนะ หนีดีกว่านะ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วขอนะตายรัวๆเลยไม่ดีไม่ดีไม่ดีไม่อยากลงน้ำนะโอ้กลัวกลัวกลัว เก็บของก่อนเก็บของแล้วก็หนีเลยนะ หนีออกจากเกาะพวกนี้ไม่อยากลงทะเลแล้วกลัวนะ แม่งมีตัวอะไรก็ไม่รู้นะ มีซอมบี้น้ำเต็มเลย จมน้ำตาย นี่กูจมน้ำตายเลยเนี่ย ของก็หายนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร หาใหม่นะ แป๊บเดียว <coughs> เก็บของเก่าก่อน ของเก่าน่าจะลอยอยู่ตรงไหนวะ ไม่ใช่ตรงนี้สิตรงนั้นตรงนั้น น่าจะเป็นตรงนั้นแหละนะ โอ้ของกระจัดกระจายเต็มเลย ชิบ โอเคพอแล้วพอแล้วไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาอะไรละ รีบหนีออกจากเกาะนี้ดีกว่า มีซอมบี้ถือไทรเดนด้วย เอาเหล็กแล้วก็หนีดีกว่า นะ โอ้ยเจอแกะด้วย ตัดขนแกะซะหน่อย <coughs> มานี่มานี่ไม่ตัดซะดีๆโกนขน ไหนดูซิได้กี่อัน2อันเองนึกว่าจะได้3อันซะอีก ตัดต้นไม้แล้วคาบเรือเลยนะ เพราะว่ามันจะมืดอีกแล้วเนี่ย ในเกมน่าจะเป็นเวลาเที่ยงนะ ในชีวิตจริงตอนบ่ายละ ฆ่าซอมบี้ที่ถือไทรเดนดีกว่าเผื่อมัน drop นะ เอ้ย drop ไหม นี่มันหายไปไหนละเมื่อกี้เห็นอยู่เลย โอ้ช่างมันเถอะหนีดีกว่าหนีดีกว่า นึกว่าจะได้อะไรดีๆซะแล้ว แต่ไม่ได้ซะงั้น ขาเรือ ขับเรือดีกว่า ชิบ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  <coughs> ไม้พลาย ไม้พายสิไม้พลายอะไร ไม่ใช่น้ำมันพายซะหน่อยบ้าหรือเปล่า ลิ้นพันอะไรเนี่ย เออเนาะลิ้นไม่ได้พัน ปากงง เอาวางวางวางดิเออวาง โอเคขี่ได้ ไปเลย ไปหาเกาะ เกาะอะไรเกาะเกาะเออเกาะ ไม่ใช่เกราะ เกราะนั่นมันชุดเอาไว้ใช้ ชุดเอาไว้ใส่แล้วเอาไว้ไถ่เชี่ยเลย <coughs> บ่นไปเรื่อยนะไม่มีอะไรทำบ่นไปเรื่อยนะ บ่นไปงั้นแหละนะ อย่าไปสนใจเลยนะ ผมคนพูดมากอย่างนี้ อยู่คนเดียวก็ชอบพูดมากนะอยู่หลายคนไม่ชอบพูด สักเท่าไหร่นะเพราะไม่มีคนพูดด้วยนั่นเอง <coughs> ไอ้ 2000 year แน่นอนนะ กี่นาทีแล้วเนี่ย6 นาที ยังไม่เจอเกาะเลย
2,000 years later.
นี่เกาะใหญ่ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่เกาะวะ ทำไมมีแต่เกาะจังวะ กูไม่ใช่มนุษย์เกาะนะโว้ย โอ้โหโอ้โหเหมืองใช้ได้เยอะใช้ได้เยอะ โอ้โหมีเสียงหลอนด้วย ขนตรวจลุกไม่ใช่ เปิดมาก็เจอทองเลย โอ้เหมืองใหญ่แน่เนี่ย เหมืองใหญ่ใช้ได้นะ ไม่ใช่ทองสิ พูดผิด copper ทองอะไร ทองแดง ถูกแล้ว ดูซิมีอะไรบ้าง คงไม่มีละ หมดละ โอเค งั้นก็ขุดเหล็กให้หมดเลย <coughs> ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร นะ หรือว่าจะหาหมู่บ้านหรือว่าจะจบคลิปเลยวะ มันจะนานนะ ถ้าหาหมู่บ้านนะ ทำ2คลิปดีไหม หมายถึง2 EP นะ น่าจะดีนะ EP นี้แบบ EP เริ่มแรกไง เริ่มใหม่ เอาใหม่ ครั้งที่2 จะไม่ตายแบบนั้นอีกแล้ว ไม่เอาอีกแล้ว เฮีย อุตส่าห์ได้เพชรมานะ <coughs> ได้เพชรมาแล้วก็ตาย โธ่ เหล็กเยอะนะเนี่ย เหล็กเยอะ copper ทำอะไรได้วะ เวอร์ชันใหม่ซะด้วย มันทำอะไรได้วะ หรือว่ามันจะล่อฟ้าได้วะ ได้ยินเสียง แมงมุมแถวนี้ แมงเลยทีเดียว ไม่ใช่แมลงนะ แต่เป็นแมง คลิปยาวนะเนี่ย คลิปยาวนะเนี่ย ขุดเสร็จนะ จบ part แม่งเลยนะ โอ้ได้ยินเสียง skill ด้วย ดูว่ามันจะมีเหมืองต่อกันปะ อาจจะมีเหมืองต่อกันก็ได้นะ ไม่ไปครับ เดี๋ยวตาย ขี้เกียจกลับมาเก็บของ ไม่มีเตียงซะด้วย แล้วกูมีขนแกะไหมเนี่ย มีอยู่ ไม่รู้ว่าคนจะดูคลิปนี้ไหมนะ ไม่ดูกูก็ทำอยู่ดีนะ อยากทำอ่ะ ฉันนะทำก็แค่อยากทำเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรมากมาย แล้วจะมายาวทำไมเนี่ย <coughs> เยอะจังเลย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเนี่ย โอ้โห มืดแล้ว มืดแล้ว จบตอนมืดเลยดีไหม น่าจะดีนะ จบตอนนี้แหละ โอ้ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ เอาละ จบนะ จบละ EP นี้ EP แรก ของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ จบละ แค่นี้แหละ บาย